สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook และชาว Socialcam ทุกท่าน และสวัสดีสาวประเภท 2 ทั่วประเทศและทั่วทุกมุมโลกค่ะ วันนี้พี่วายโยอยากจะออกมาขอบคุณและอยากออกแสดงความยินดี แต่ก่อนที่พี่วายโยจะพูดอะไร พี่วายโยอยากฝากอะไรสักนิดนึง ถ้าเราเห็นสิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งไหนที่มันไม่เหมาะ สิ่งไหนที่มันไม่ควร ก็อยากให้ออกมาช่วยมาเตือนมาสอนกัน แต่จะต้องด้วยมารยาทที่ดีคำพูดที่ดีคำพูดที่เหมาะ จะได้ไม่มีใครมาว่าสาวประเภท 2ว่าทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะไม่ควรนะคะ แต่ก่อนที่ เราจะให้ใครเขายอมรับได้ เราต้องทำตัวให้เขาเห็น คือสิ่งที่ไม่ดีเราก็อย่าเอาไปเอาเป็นเยี่ยง เอาเป็นอย่าง นะคะ ก็ จงจำและทำแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ คือว่าและผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวให้เด็กเคารพด้วย อย่างเช่นน้องคาเรนพีม พี่รู้สึกดีนะคะ ที่น้องคาเรนพีมเนี่ยออก มาเสนอข้อคิดดีๆ ชี้แนะในสิ่งที่ควร สิ่งที่ไม่ควร ถึงแม้น้องคาเรนพีม จะทำดีแล้ว แต่อาจจะมีกระแสหรือความคิดเห็น คอมเมนต์แย่ๆมา แต่พี่อยากจะบอกน้องพีมนะคะว่า น้องพีมมีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลก Socialcam สงบและสันติ ยังไงน้องพีมก็สู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ และอีกคนก็คือน้องเพชรค่ะ พี่อยากจะ ขอบคุณที่น้องเพชรยอมปรับ ขอบคุณที่น้องเพชรยอมรับคำพิจารณาคำชี้แนะดีๆ จากผู้ใหญ่คนนี้ และก็อยากจะขอบคุณที่น้องเพชรให้เกียรติพี่คนนี้ ให้เกียรติสาวสองด้วยกัน น้องเพชร เป็นคนที่ยังมีอนาคตอีกไกล สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลก Socialcam ได้อีกมากมาย น้องเพชรเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดความสร้างสรรค์ เป็นคนที่เก่ง คือสาวประเภท2เนี่ยมีคนอย่างน้องเพชร ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ยังไงพี่ขอบคุณน้องเพชรนะคะ ที่ให้เกียรติพี่ และขอให้น้องเพชรทำคลิปดีๆออกมาให้ พวกเราดูกัน ยังไงพี่ก็จะติดตามรอชมนะคะ ยังไงก็สู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณน้องเพชรมากๆ และอีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณก็คือน้องหญิงออย พี่ขอบคุณน้องหญิงออยนะคะ ที่ให้เกียรติรับฟังพี่ ทำให้เกิดความสันติในครั้งนี้ได้ และก็อยากจะบอกว่าน้องออยเป็นคนสวย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด น้องออยมีอะไรดีๆในตัว พี่เชื่อว่าน้องออยจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลก Socialcam ได้ พี่สาวคนนี้ ก็จะคอยให้กำลังใจหญิงออย อยากให้หญิงออยนะคะทำให้ คนที่เขาดู Socialcam อยู่เนี่ยเขามองว่าถึงมองว่าโลก Socialcam ของเราเนี่ย สาวสองเนี่ยทำให้สร้างสีสันให้ Socialcam น่าดูมากขึ้น พี่เชื่อว่าหญิงออยทำได้ พี่เอาใจคอยเอาใจช่วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ การให้เกียรติพี่ในครั้งนี้ด้วย และอีกคนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณคือน้องหมวย พี่ก็อยากขอบคุณน้องหมวยเหมือนกันที่ให้เกียรติรับฟังพี่ น้องหมวยเป็นคนน่ารัก น้องหมวยเป็นคนสวย มีคนชื่นชมว่าน้องหมวยสวย และพี่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชื่นชมว่าน้องหมวยเป็นคนสวย เป็นคนหุ่นดี บางครั้งพี่ยัง แอบ อิจฉาเลยนะพูดตรงๆว่าน้องหมวยเนี่ย หุ่นดีมากแล้วผิวพรรณคือแบบทุกอย่างอะไรคือลงตัว คือผู้หญิงบางคนอิจฉาได้เลยอ่ะกล้าอิจฉาว่าหมวยนี่สวยจริงๆ ยังไงน้องหมวยก็ สร้างสรรค์คลิปดีๆออกมาสนุกสนานเฮฮานะคะ พี่คนนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องหมวยเช่นกัน ยังไงก็ขอบคุณน้องหมวยมากที่ให้เกียรติพี่นะคะ และอีกคนหนึ่งก็คือน้องนิ้งยังโอเคนะคะค่ะ คือพี่ชอบสไตล์การพูดของน้องนิ้ง น้องนิ้งเป็นคนพูดตลกน่ารักดี น้องนิ้งทำให้คนหัวเราะได้ทำให้คนยิ้มได้ อยากให้น้องนิ้งสร้างสรรค์สิ่งดีคลิปสนุกสนานออกมาให้คนได้ชมกันนะคะพี่คนนี้เอาใจช่วยค่ะนะคะน้องนิ้ง น่ารักมากค่ะน้องนิ้ง แล้วก็สุดท้ายนี้พี่ขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกคน ที่ช่วยมาร่วมสร้างสรรค์ สร้างความสุขให้กับโลก Socialcam ทุกๆคนใน Socialcam ล้วนเป็นพี่เป็นน้องกัน อยากให้สมานสามัคคีกัน เด็กก็ควรเคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ควรทำตัวให้เด็กเคารพ แค่นี้เองล่ะค่ะ ที่จะทำให้ Socialcam ครบสมบูรณ์ สร้างความบันเทิง ความสนุกสนานให้ทุกๆคน วันนี้พี่ก็พูดมาเยอะแล้วนะ พูดติดติดขัดขัดบ้างไงก็โปรดอภัย คือ บางทีพี่อ่ะเป็นคนที่พูดแบบว่า บางทีพูดแล้วมันคือมันแบบ พูดติดขัดไง แต่ บางคนเขาพูดฉลุยเนี่ยพี่แอบอิจฉาเลย แต่อยากบอกตรงๆว่าพูดออกจากใจจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีนะคะ วายโยกีบทองหม้อเลี่ยมเพชร สวัสดีทุกคนค่ะ